แบบไม่ไหวแล้วผมชิมดีกว่ามันดีอ่ะมันนัว โอเค สวัสดีจ้ะกัมจ้ะจากกินเที่ยวคุยกับกัมจ้ะวันนี้ครับผมอยู่ที่ซอยเจริญกรุง สามสิบสอง ครับวันนี้ผมจะมากินอาหารอินเดียใต้แต่เดี๋ยวก่อนร้านนี้ผมบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารอินเดียใต้ร้านแรกของกรุงเทพที่เปิดมากว่า สามสิบ ปีและที่สำคัญร้านนี้เขาบอกว่ารสชาติจัดจ้านเครื่องเทศทุกๆอย่างถ้าคุณอยากได้อาหารอินเดียแท้คุณต้องมาร้านนี้ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ปากซอยเจริญกรุง สามสิบสอง ครับจากตรงจุดนี้ไปให้มองไปทางด้านขวามือผมจะเห็นป้ายตรงนั้นคือโรงแรม Woodlands Inn ครับจากตรงนี้เดินไปประมาณ สามร้อย เมตรถึงแล้วไปดีกว่าไป เฮ้ยก่อนเข้าไปอ่ะร้านเนี้ยเขาจะมีเมนูบางเมนูที่มีขายเฉพาะที่นี่ที่เดียวและเดี๋ยวเราจะขอเขาเข้าไปดูในครัวหน่อยดีกว่าว่าวิธีทำและแต่ละอย่างเป็นไงบ้างไป ที่เนี่ยคือแบบเป็นโรงแรมที่สวยมากอ่ะ
ครับ
เล่าให้ผมฟังหน่อยที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วอะฮะ
สามสิบปีแล้วครับ
สามสิบปีแล้วเหรอแล้วอาหารที่แบบว่าเป็นแบบเป็น recommend เมนูอะ
แล้วก็โตเซ่
อ่าฮะ
มาซาลาโตเซ่ใส่เนย
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่ไข่
อ่าฮะ อ่าฮะ
แบบนี้มีหลายอย่างนะครับ อันนี้คนไทยเรียกว่าเปปันพิเศษ เปปันพิเศษครับเนยใช่เนยมาจาก India นะครับ หอมมากครับ
อันนี้เป็นเนยที่มาจาก India แบบไม่ไหวแล้วผมชิมดีกว่า อือหือ อือหือ อาหารไทยง่ายๆนะอันนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้มันคือมันคือเครปอะมันคือเครปแบบแบบบ้านเราแต่มันคืออันนี้มันคือเครปแบบ India ครับผมบอกเลยว่าเมนูนี้หาทานยาก แล้ววันนี้ผมพิเศษมากผมกินในครัว รสนะมันจะออกเค็มๆมันๆแป้งกรอบๆแล้วคุณดูฟังเสียงนะ อือหือ อันนี้คือโดเซ่ที่เป็นแบบว่าใส่ไข่อยู่ข้างในแต่มันนี่ข้างในนี่คือไข่อย่างนี้นะ แป้งกรอบเค็มๆมันๆตรงที่เป็นไข่อ่ะ มันดีอ่ะ
อันนี้มาซาล่าเรียกว่าอันนี้มาซาล่านะครับอันนี้ก็รวม มันฝรั่งมะเขือเทศหอมพริกขี้หนูผักชีรวมนะครับนี่เรียกว่าอาลูมาซาล่า
แผ่นนี้คืออาลูมาซาลาโดเซ่อาลู แปลง่ายๆอันนี้คือมันฝรั่งจำไว้อาลูคือมันฝรั่งนะครับแล้วข้างในคือเป็นมาซาลาก็คือจะมีพวกเครื่องแกงต่างๆ ก็คือเครื่องแกงมันฝรั่งที่ผัดรวมกัน แล้วเอามาทำเป็นเครปแบบญี่ปุ่นอย่างนี้ อันนี้คือตรงที่เป็นไส้ ชิมตรงที่เป็นไส้ก่อนเลยนะ อืม สองแผ่นเมื่อกี้ว่าอร่อยใช่ป่ะถ้าคุณมา Woodlands ผมแนะนำเมนูนี้อร่อยมากมันมากมันมีรสชาติแบบว่าหวานหวานเค็มเค็มมันมันมันนัว หืม
อุตตาปัมนะครับอุตตาปัมใส่มะเขือเทศใส่หอม
ขอบคุณครับอันอันนี้คืออันนี้คืออะไรนะครับ
อุตตาปัมนะครับอุตตาปัม onion อุตตาปัม
อุตตาปัม อันเนี้ยเดี๋ยวเราออกไปลองชิมข้างนอกกันดีกว่าเริ่มหิวแล้วว่ะไป
อย่าง
อันอันอันนี้กินยังไงอะครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็กินน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มพริก น้ำจิ้มมะพร้าว อันนี้แกงถั่วครับเรียกว่าซามบาร์
เมนูเนี้ยแป้งเขาอะจะออกหนากว่าโดซ่าอันนี้จะแป้งแป้งบางใช่ไหมอันเนี้ยแป้งเขาจะออกหนากว่าและวิธีกินอะก็คือเราก็จะฉีกอย่างนี้ออกมาอย่างนี้แล้วเราก็เอามาจิ้มกับแกงเดี๋ยวขอลองชิมดูก่อนอย่างนี้นะ อืม แป้งนุ่มมากอ่ะมีเครื่องเทศมีมะเขือเทศมีพริกแต่มันไม่เผ็ดนะ มันออกเปรี้ยว รสชาติแปลกมากผมจะเรียกว่าอันนี้คือแพนเค้กแบบอินเดีย คือแกงเขาอะรสชาติจะออกเปรี้ยวนำนึกออกไหมแล้วพอกินด้วยกันน่ะ มันดูเข้ากันน่ะ เหมือนต้มซุปอะที่เขาเอามาตุ๋นผักตุ๋นทุกอย่างเอาไว้อะแล้วมันเข้ากันแล้วพอคุณกินกับแป้งอันเนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะกินกับน้ำจิ้มพริกดูก่อนอันนี้คือน้ำจิ้มพริกนะครับน้ำจิ้มพริกไม่เผ็ดแล้วหอมแบบพอกัดไปคำแรกอ่ะกลิ่นเครื่องเทศมันขึ้นมาเลยอ่ะลองกินกับน้ำจิ้มมะพร้าวดูว่าเป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะจ๊ะมีความแบบนัวนัวเนยเนยมะพร้าวมะพร้าวอ่ะกำอ่ะชอบขอบคุณครับอันนี้คืออะไรเอ่ย
นี่ไก่ย่างครับ
อันนี้ไก่ย่าง
ไก่ย่างครับ
ชื่ออินเดียว่าอะไรฮะ
ทันดูรี่ chicken tandoori ครับ
และคือ tandoori chicken และอันนี้คือ
ชาปาตี้ครับ
เฮ้ย
butter chicken นะครับอันนี้ดังนะครับร้านนี้ก็ดังนะครับ
คือขึ้นชื่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับ butter chicken นี่ดังมากครับ
อีกเมนูหนึ่งนะที่ผมบอกว่าเป็นเมนูที่คุณมาร้านอาหารแบบนี้แล้วคุณจะต้องลองชิมอันนี้ครับคือ butter chicken ที่อยู่ในชามแบบนี้แล้วที่สำคัญเขาบอกเลยว่า รสชาติที่นี่ไม่เหมือนใครแต่ไม่เหมือนใครจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอชิมก่อนแล้วจานนี้ถ้าจะชิมนะผมขอชิมเปล่าๆดูก่อน ไก่นุ่ม เครื่องเทศอ่ะเขาผัดแล้วมันเข้ากันแล้วกลิ่นมันเป็นเครื่องเทศแบบ เหมือนที่ผมเคยบอกอะว่าแต่ละร้านเขาจะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกันแล้วร้านนี้รสชาติความเป็นเอกลักษณ์ของ butter chicken คุณเอ้ย โอ้โหพูดพูดไปแล้วก็น้ำลายไหลไปอะมันอร่อยมากอะแกแล้วนี่นะผมขอลองกินกับน้ำดูหน่อย อือหือ มันต้องแบบเนี้ย ละมุนมาก เมนูนี้ butter chicken ครับเป็นเมนูง่ายๆแต่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณมา Woodlands คุณต้องสั่ง ถ้าไม่สั่งเมนูนี้คุณพลาด โคตรดีอ่ะ
ข้าวหมกไก่ครับ นี่ข้าวหมกไก่
จานนี้เป็นข้าวหมกไก่เป็น biryani chicken นะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ
ม้ีข้าวหมกผัก มีข้าวหมกปลาข้าวหมกแพะ ข้าวหมกกุ้งมีทุกอย่างหมดครับ
หมายความว่าถ้าเกิดว่ามาที่นี่อยากลองกินอะไรสั่งได้เลยมีทุกอย่างเลย
ทุกอย่างสั่งได้หมด
โอเคขอบคุณครับอาหารที่ถือว่าเป็นอาหารที่ผมมาร้านอาหารแบบนี้แล้วผมจะต้องขอชิมก่อนเลยก็คือ biryani chicken หรือว่าข้าวหมกนั่นเองเพราะบอกว่าข้าวหมกเนี่ยมันเป็นเหมือนเมนูง่ายที่สุดเป็นเมนูเริ่มต้นที่คุณจะรู้ว่าร้านแต่ละร้านรสชาติอาหารเป็นยังไงและอร่อยหรือเปล่ากลิ่นคือกลิ่นมันแบบค่อยๆฟุ้งฟุ้งขึ้นมา มันมีความรู้สึกว่า ข้าวบริยานีที่เนี่ย มันเป็นข้าวที่เขา เอาไปหมกจนแบบว่า มันเข้ากันน่ะไม่มีคำไหนเลยนะที่แบบว่ามันจะโดดออกมาแบบรสชาติจืดบ้างเค็มบ้างแต่รสชาติอะกลมกล่อมเข้ากันมากอะก็มีไก่มาให้อย่างนี้ หั่นออกมาเลยหูยคุณดูข้างไก่ข้างในดิ ข้างในไก่เนื้อฉ่ำมากอะ นี่นะ ขอลองชิมก่อนนะครับ
เข้ามาจาก India เข้ามาจาก India
อันนี้เป็นข้าวที่มาจาก India เลยเหรอครับโอ้โห
ข้าวยาว
แม้แต่กระทั่ง ในจานนี้ข้าวยาวเป็นข้าวที่เอามาจาก India คุณผมบอกเลยว่า
เครื่องเทศมาทุกอย่างจาก India หมด
ทุกอย่างมาจาก India หมด แล้วเนื้อไก่บอกเลยว่าเมื่อกี้ผมกัดไปผมยังไม่ทันเคี้ยวเลยนะไก่คือ คือมัน นุ่ม แล้วมันละลายในปากเลยอ่ะโอ้ จานเนี้ย ดีอ่ะ อืม ผมชอบ
ทิกก้ามาซาล่า
อันนี้คือทิกก้ามาซาล่าแบบที่ไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูก
โอ้เยี่ยม อ่า
อันนี้ก็ปูรี่นะครับ
แล้ว เมนูนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไป India คุณจะเจอเลยอันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเมนูที่แบบเป็นสตรีทฟู้ดแต่คุณจะสามารถหากินได้อะแต่ถามว่าในเมืองไทยอ่ะมันไม่ให้มีทุกร้านที่จะมีเมนูนี้ อื้อหือคุณเอ๋ย อันเนี้ยใช่ใช่แล้วนุ่มมากหอมมากดีมากหืมอันเนี้ยจำชอบ เวลามาร้านอาหารแบบนี้แล้วคุณเจอ garlic naan ที่แผ่นหนาๆอย่างนี้นะแล้วเขาใส่ กระเทียมเนยมาให้แน่นๆน่ะผมบอกเลยว่าไม่ห่วงเครื่องเลยล่ะ ไหนๆก็มาเสิร์ฟแล้วชิมก่อนแล้วกัน เออ garlic naan ที่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนที่อื่นน่ะเหมือนคุณไปกินขนมปังเนยกระเทียมอ่ะ คือกลิ่นและรสชาติอ่ะเป็นแบบเหมือนอาหารฝรั่งเลยอ่ะอันเนี้ย นี่คืออะไรอ่ะ
Butter naan ครับ
อืม
Butter naan
บนบนนานที่เสิร์ฟมา ดูดิโอ้โหเหลืองอลามเลย เพราะว่าเห็นว่าเนยแน่นขนาดเนี้ย นานนุ่ม เมื่อกี้ตอนที่อยู่ในครัวอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่า เนยที่เขาใช้อันเนี้ยเขาเป็นเนยที่เขาเอามาจากอินเดียแท้ๆความเป็นกลิ่นเนยหรืออะไรก็ตามอ่ะจะบอกว่ามันไม่ใช่กลิ่นที่แบบเราคุ้นเคยมันคือกลิ่นที่แบบ หอมมากอ่ะ
อันนี้โรตีครับเรียกว่าปาราท่า
อ่า
คนอินเดียก็เรียกว่าปาราท่า
อ่า
อ่าอันนี้โรตีคนไทยก็เรียกว่าโรตี
ตามนั้นเลยครับเวลามาร้านอาหารแบบนี้นะคุณ
คตเตคตเต
เวลาสั่งอ่ะบอกว่าเอาพาราต้า มันฟังดูดีอ่ะเดี๋ยวเราขอชิมพาราตะจำไว้นะครับว่าเวลามาร้านอาหารอินเดียให้สั่งว่าอยากได้พาราตะรับรองว่าเขายิ้มให้คุณแน่นอน อือหือเออหืออีกแล้วอ่ะมันมีความนุ่มกรอบนอกนุ่มในแป้งหนาแต่อร่อยมากผมขอลองกินกับผัดกระเจี๊ยบหน่อย แผ่นแป้งที่นี่ทุกอย่างแป้งเขาดีมากกินกับอะไรก็อร่อยอันนี้คืออิริยาปัมเป็นแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า
ไม่เคยกิน
ครับ
อันนี้กินกับอะไรก็ได้กินเปล่าๆก็ได้กินกับแกงกินกับน้ำจิ้มได้ผมว่าอารมณ์มันเหมือนแบบเหมือนเหมือนเส้นหมี่บ้านเราอ่ะนึกออกปะอย่างเงี้ยแต่เส้นออกเค็ม นุ่มดีอ่ะนี่อะไรฮะ
ผักเชียบครับ
อืม คุณ ที่อินเดียใต้ผมบอกเลยว่าเมนูนี้คือผัดกระเจี๊ยบ อันอันนี้เนี่ยภาษาอินเดียเรียกว่าอะไรนะครับ
เบนดี้
เบนดี้
นี่มาซาล่า
เบนดี้มาซาล่าเป็นอาหารมังสวิรัติขึ้นชื่อมากที่อินเดียใต้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมไหนๆก็มีผัดกระเจี๊ยบอย่างนี้นะนี่ขอชิมกับชาปาตีเลยอย่างหนึ่งอ่ะรสชาติของอาหารที่มาเสิร์ฟกับแป้งเวลากินด้วยกันน่ะมันไม่แย่งกันเด่นแต่กลิ่นเครื่องแกงนี่นะผมบอกเลยว่าคุณเอ๋ยดีอ่ะ หืม
มีที่นี่อันเดียวพิเศษนะครับ
อืม
กรุงเทพไปที่ไหนก็ได้ไม่มีรสชาติแบบนี้นะครับ
ไงล่ะผมบอกแล้วว่ามื้อเนี้ยพิเศษอันเนี้ยผมบอกแล้วว่าคือไฮไลท์อันนี้คือโกตูโกตูคือแผ่นพาราตะหรือว่าแผ่นโรตีที่เขาเอามาสับสับสับแล้วก็เอามาผัดอารมณ์เหมือนข้าวผัดบ้านเราแต่ว่าของที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Exclusive อีกแล้วในกรุงเทพที่ไหนก็ไม่มีขาย มีแค่ที่นี่ที่เดียวที่มีเมนูนี้
ใช่
โอเค
ครับ
ครั้งแรกเลยนะกับการที่กินเส้นโรตีหรือว่าเส้นพาราตะที่เอามาผัดแบบนี้ เอาง่ายๆเหมือนกินผัดไทยอ่ะ ทานง่าย เส้นนิ่ม กลมกล่อมเอาจริงๆนะเมนูนี้ถามว่าเผ็ดไหมผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่ทานเผ็ดน้อยอย่างผมเมนูนี้ไม่เผ็ดครับ จานนี้คือทิกก้ามาซาล่าเป็นไก่ที่ไม่มีกระดูกครับจานนี้ผมขอลองชิมหน่อย ว่าทิกก้ามาซาล่าของที่นี่เป็นยังไงบ้าง เหมือนในทุกเมนูคือไก่ที่เนี่ยเหมือนเขาเอาไปหมักก่อนน่ะแล้วรสชาติของเครื่องแกงเขาอะมันเข้าไปในเนื้อไก่เนื้อไก่ตรงเนี้ยนุ่มมากแต่จานเนี้ยผมบอกเลยว่ามันจะออกเค็มนำนิดนึงหมายความว่า คุณควรจะต้อง มีแป้งสักหนึ่งแผ่น กินอย่างนี้ แล้วก็ กินคู่กับทิกก้ามาซาล่า อืม ชอบอ่ะอันเนี้ยดี คุณ อันเนี้ย tandoori chicken คือไก่ย่างนี่คือไก่ย่างแบบอินเดียเลยนะเขาจะมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย เอานะไหนๆก็ไหนๆแล้วอย่าให้เสียเวลาผมไม่ไหวแล้วว่ะ อืมบอกอะไรคำได้ปะ ผมขอบอกอะไรคำได้ปะผมอยากบอกว่าผมขออีกคำหนึ่ง tandoori chicken ไก่ย่าง ปกติกินไก่ย่างมันต้องแห้งๆใช่ข้างนอกเขาย่างแบบแห้งๆแต่คุณข้างในคุณดูข้างในเนี่ย คุณดูดิผมฉีกออกมาผมฉีกมาได้แบบง่ายๆอ่ะคุณดูข้างในดิมันมีความจุยซี่ของเนื้อเขาอ่ะโอ้โหคุณเอ๋ย คือย่างให้ข้างนอกแห้งแล้วข้างในยังจุยซี่ได้ขนาดนี้เนี่ย ผมบอกว่าอันเนี้ยไม่ธรรมดานะครับ ร้อยห้าสิบเมนู
ใช่ครับร้อยห้าสิบเมนู มีอาหารเจเป็นชุดนะฮะ
อ่าฮะ
แบบนี้ก็มีแล้วก็บาโกด้าผักชุบแป้งทอด
อือฮึ
แบบนี้ก็มีสิบอย่างครับใส่พริกก็ได้ใส่ชีสก็ได้ใส่ผักก็ได้ใส่หอมก็ได้ใส่ไก่ก็ได้ใส่กุ้งก็ได้ แบบนี้มีหลายอย่างครับ
หมายความว่าถ้าเกิดว่ามาที่นี่อยากกินอะไรใส่อะไรคือบอกผู้จัดการได้หมดเลย
ใช่
อืม
มีอะไรก็คุณชอบแบบไหนก็แบบนี้ทำให้ครับ
อือฮึ
เอาเผ็ดไหมไม่เอาเผ็ดไหม เอาพอดีพอดีไหมแบบไหนก็ได้คุณมาถึงที่นี่เสร็จแล้วก็ทีหลังก็สั่งได้นะครับ Delivery มีครับ
เดี๋ยวเราจะลงเบอร์ของที่ร้านไว้ให้ด้วยเผื่อใครอยากมาชิมตามมาชิมแต่ถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากสั่งไปชิมที่บ้านก็สั่งมี Delivery ด้วย โอเคครับผมขอบคุณครับ เวลามาร้านอาหารประเภทนี้ผมว่าอย่างหนึ่งนะชื่อเมนูแต่ละอย่างบางทีเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจหรอก แต่ถามว่ากินไปกินไปเรื่อยๆคุณอาจจะเริ่มแบบรู้ว่าอ๋ออันนั้นแปลว่าอันนี้อันนี้อันนี้นะแต่ที่ร้านเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่คุยด้วยคือผู้จัดการฮะผู้จัดการที่เนี่ยไม่ต้องเป็นผู้จัดการหรอกใครก็ได้จะเป็นแม่ครัวทุกคนที่เนี่ยเขาเต็มใจในการบริการหมายความว่าถ้าคุณไม่เคยทานอาหารอินเดียเลยคุณอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างคุณถามเลยฮะ เดี๋ยวผู้จัดการหรือว่าใครก็ตามจะเดินมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละเมนูคืออะไร คุณไม่ต้องกลัวนะทุกๆคนที่เนี่ยพูดภาษาไทยได้คุณอยากรู้เรื่องอะไรอยากลองกินแบบไหนผมบอกเลยว่าที่เนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ข้างหลังอ่ะมีน้องๆอยู่สองคนเขามาทานอาหารอินเดียเหมือนกันเดี๋ยวเราลองแวะไปคุยกับเขาดีกว่าว่าเขามากินร้านเนี้ยเป็นยังไงบ้างไป ครั้งแรกของอาหารอินเดียเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว้าวมากค่ะเพราะว่า เอออาหารอินเดียในความคิดก็คือเป็นอาหารที่รสชาติแรงมากแบบกลิ่นเครื่องเทศต้องต้องจัดแต่พอมาที่เนี่ยรู้สึกว่ารสชาติมันกลมกล่อมไปหมดเลยมันดูแบบ มันไปด้วยกันหมดเลยทั้งที่แบบกลิ่นเครื่องเทศอย่างชัดเจนด้วยอะค่ะ ชอบเป็นทิกก้ามาซาล่าค่ะรู้สึกว่าแบบเออไก่มีความนุ่มมากค่ะตอนแรกมีความแบบ ด้วยความที่เครื่องเทศค่อนข้างเยอะอะค่ะมองไปก็คือมีแต่เครื่องเทศเต็มไปหมดเลยหนูก็เลยแบบแอบกังวลแต่พอแบบได้ลองชิมรู้รู้สึกว่าแบบอุ้ยมันนุ่มมากเลยแล้วก็อีกเมนูก็จะเป็น ไก่ย่างค่ะตัวนี้แบบข้างนอกค่อนข้างที่จะแห้งแล้วพอกัดเข้าไปข้างในปุ๊บรู้สึกว่าอุ้ยมันชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ
กลิ่นเครื่องเทศมันหอมคล้ายๆกับของไทยอะค่ะอืมชอบ แล้วก็ชอบนมเปรี้ยว กินแล้วมันแบบคล้ายนมเปรี้ยวที่เราเคยกินแต่ว่ามันจะแบบไม่เหมือนซะทีเดียวอะค่ะอธิบายไม่ถูกมันเป็นยังไงอะ ต้องมาลองต้องมาลองเองจริงๆ
เฮ้ย vlog เนี้ยเป็น vlog ที่ไม่มีแค่เราคนเดียวที่รู้สึกว่าร้านอาหารอินเดียมันกินง่ายอ่ะมีคนอื่นคิดเหมือนเราด้วยอ่ะแล้วจะบอกว่าร้านนี้ถ้าใครอยากจะตามรอยนะเดี๋ยวเราจะปักจุดปักหมุดเอาไว้ให้ตรงหน้าร้านเขาอ่ะจอดรถได้ประมาณ สามสี่ คันหรือเกิดไม่สะดวกจะนั่งแท็กซี่มาก็ได้หรืออีกทีนึงรถไฟฟ้าลงสถานีตากสินแล้วต่อรถมาไม่ไกลนิดเดียวก็ถึงนะถ้าเกิดว่าใครชอบ vlog นี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์ใน YouTube Facebook Twitter ไอ จี กินเที่ยวคุยกับกั๊มด้วยแล้วเจอกัน vlog หน้าบ๊ายบาย